ค่ะกราบสวัสดีสมาชิกช่องสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดถูกใจให้ SB ด้วยนะคะ การกดถูกใจคือการให้กำลังใจหนึ่งกำลังใจนะคะ เช้านี้เราจะมีเคล็ดลับและสูตรใหม่ให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือ SB จะเอาเลขเด่นของฮังเช้าจีนเช้าฮังเสนิเคอิเช้าจีนเช้าฮังเส็งเช้ามามัดรวมกันและจับเป็นชุดไว้ให้นะคะ ใครชอบชุดไหนเล่นชุดนั้นเลยนะคะ แต่ว่าเราจะมีตัวเด่นให้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ เขียนเหมือนเดิม แต่ว่าพวกนี้จะเป็นชุดที่ SB จับไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือชุดวินตัวเด่นนะคะ จีนเช้าเด่น24เราก็เอา24แล้วก็ นิเคอิ เด่น80เราก็เอา80กับ57เนี่ยมามัดรวมกันแล้วมาวินให้ได้แบบนี้นะ ชุดนี้จะเป็นชุด รอบเช้านะคะ รอบเช้าจีน ฮังนิดนะคะ อันนี้คือเลขชุดนะคะ คือ ทั้งหมดนี้จะเป็น15ตัวตรงไม่ต้องกลับนะคะ เล่นบนล่าง อันนี้จะเป็นตัวโต๊ด30ตัวนะคะ30ตัวตัวโต๊ดนะ เดี๋ยวเราจะมาดูหุ้นรอบเช้ากันเลยดีกว่านะคะ ว่าเราจะมีแนวทางตัวไหนบ้างนะ และเราก็เอามาจับเป็นชุดนะ มันเลือกเล่นเป็นชุดนะคะ นิเคอิเช้านะคะของ SB นะคะ SB นะนิเคอิเช้าของ SB จะเด่น08เราจะให้วิ่ง นะ0ลูด8นะคะ วิน6 4 1 3นะคะ จับมัดกันนะคะให้หมดเลยนะ จะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะให้83 64แล้วก็04นะ อย่าลืมนะคะเอา เรามีตัวเด่นตัวนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปดูชุดวินตัวนี้นะคะ อย่าลืมนะชุดวินตัวนี้นะคะ ตัวนี้ โอเค เรามาเริ่มกันเหมือนเดิมนะ แล้วก็ ตัวเจาะคือ8 3 6 0 4 1 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น8นะคะ ตัวนี้เลยจ้ะ ต่อมาจะเป็นจีนเช้านะคะ จีนเช้าจะให้วิ่ง4รูด2วิน 6 1 3 0 จับมัดกันเลยนะคะ จะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะให้เป็น 2 0 4 6 1 3 6 1 3 2 0 4 นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น2เด้อ ต่อมาจะเป็นฮั่งเส็งเช้า วิ่ง7รูด5วิน 0 1 3 4 จับมัดกันเด้อ จะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะให้เป็น 5 4 7 0 1 3 0 1 3 5 4 7 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น5เด้อนะคะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าห้อง VIP รีบเข้านะคะ ทักมาที่ ID ได้เลยนะคะ ยังรับอยู่นะ ประมาณอีก 20 คนนะคะ เอาแต่ FC ตัวจริงนะคะที่เข้านะ ไม่เอาผีไม่เอาอะไรนะคะ แล้วก็ไม่เอาแอดมินลงเลขด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมชุดวินนะ ชุดวินรอบเช้าของเราคือตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ เข้าตรงนะคะ ตัวนี้ตัวตรงเลยนะ ชุดนี้นะคะ ก็เช้านี้ขอลาไปก่อนด้วยจ้า สวัสดีจ้า